สวัสดี เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับวันนี้ อยู่ร้านครับ วันนี้จะพามาอัปเดตเจ้า Sumitomo SH สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ครับตอนนี้มีอยู่สองคัน เริ่มคันแรกก่อนแล้วกัน คันนี้ก็ทำอะไรไปบ้างครับ โซ่เปลี่ยนใหม่ครับ roller ลูกบน carrier ลูกบนก็เปลี่ยนใหม่ครับ ล้อนำลูกเดิมยังหนาอยู่ครับ ใบหนาครับ sprocket เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ส่วนคันนี้ก็บูชสลักทำใหม่หมดครับอันนี้คือ เรายังไม่ได้ล้างนะครับ คราบขี้ดงขี้ดินยังอยู่เต็มไปหมดเลย แต่ไม่มีไม่มีรั่วซึมนะครับแห้งทุกจุดเลยดูดิ แห้งกริบ เอฟ ซี ไหนที่มองหา Sumitomo อยู่ก็เข้ามาปรึกษาเราได้ครับ เข้ามาจับจองได้อาจจะมี รั่วซึมรั่วซึม พูดรัวๆตรงวาล์วหน่อยนึงครับก็ไม่ใช่ปัญหาครับแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บให้ครับ มีปัญหาครับนิดหน่อยครับ ส่วน ช่วงล่างเฟรมหนาดีครับ เอวแน่นบึก บันท้ายก็มีถลอกหน่อยๆครับ แล้วก็ ถ้า เอฟ ซี ไหนมาดูอยากให้เก็บสีให้ก็ไม่มีปัญหาครับเก็บให้ได้ครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะขัด ขัดขัดให้มันเงาครับแล้วก็แปะสติกเกอร์ใหม่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับนี่ เปลี่ยนโซ่เป็น carrier ใหม่หมดเลย ตรงนี้มีรั่วซึมไหมไม่มีนะครับ นี่เดิมๆครับนี่ เดิมเดิมเดิม แห้งปิ๊ก คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นกับอีกสามร้อยกว่าชั่วโมงครับ ตอนนี้เรากำลังเก็บในหัวเก๋งก็แห้งดีหมดครับ แห้งดีหมด นี่เห็นไหมประตูปิดเบาๆเข้าเห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องแบบ ปึ้งแบบนี้ครับด้านนึง เห็นไหมเข้าแล้ว สนิทหมดครับ บุ้งกีเราก็ มี เพิ่มเติมหน่อยนึงครับเสริมให้เพราะว่า มันรอยเขาไปตักแล้วมันสึกครับเราก็เลย เชื่อมให้เก็บให้ใหม่แล้วก็ทำด้านหลังบุ้งกีให้ใหม่ เดี๋ยวฟันก็จะเปลี่ยนให้ครับ ส่วนตรงนี้ก็บูสลักก็ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนใหม่หมด เห็นไหมนี่ของเดิมครับ ที่ที่ตรงบุ้งเกียร์เราก็เลาะออกให้ใหม่ครับ แล้วก็พอทำเสร็จก็จะเปลี่ยน ซีลกระบอกน่าจะไม่มีรั่วนะแล้วก็จะล้างทำความสะอาดครับแล้วก็ขัดสี แล้วก็สวยเลย เดี๋ยวพาไปดู ด้านบนครับ แห้งๆครับแห้งๆ มีรั่วครับ อันนี้ก็เดี๋ยว มาได้เปลี่ยนโอลิงครับ สายตรงนี้นี่ รั่วครับแล้วก็ไหลลงไป แล้วก็เราจะเก็บสายไฟตรงนี้ให้ ใส่กระดูกงูครับ ให้เรียบร้อย นี่อันนี้ก็ส่วนแพรก็แห้งดีครับ ไม่มีรอยรั่วตรงนี้ สายมันเริ่มหมดอายุเลยมันแตกหมดแล้ว ส่วนเครื่องก็ไม่มีอะไรรั่วครับ แห้งหมด แห้งคริบ ประมาณนี้ คันนี้คันที่หนึ่งนะครับ โบอาร์มสวยนะ เห็นไหม หัวนี่หัวเก๋งสวยหมดครับ หาทางลงก่อน คันนี้ อีกหนึ่งคันครับ จะมืดๆหน่อยนะเพราะว่า มันไม่มีแสงแดดเลยครับ คันนี้ก็ เก็บสีให้ใหม่ครับ แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนซีลกระบอกครับ อันนี้เก็บสีเรียบร้อยแล้วทำ บูสลักเรียบร้อยแล้ว ช่วงล่างสีเดิมนะครับ อันนี้ก็น่าจะหนึ่งหมื่นกับอีก หนึ่งพันมั้งผมจำไม่ผิด แล้วก็เก็บ อันนี้ก็จะเปลี่ยนโซ่เหมือนกันครับคันนี้ โซ่แล้วก็แคเรีย ส่วนอันนี้ก็จะมีเยิ้มตรง ปั๊มลูกเล็กหน่อยหนึ่ง แค่นั้นแหละครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ แห้งดีหมด มาเลือกมาชมกันได้ครับจังหวะนี้ยัง ยังโสดอยู่ครับถ้าใครมองหา Sumitomo อยู่ ช่วงล่างก็จะ พอๆกันครับ เหมือนกันเบียดโซ่เหมือนกัน ข้างล่างใสๆปิ๊งๆพอๆกันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ รีวิวระบบให้ดูทั้งสองคันครับ มาลองให้ดู ว่าการทำงาน จะเร็วจะแรง จะดีจริงหรือเปล่า ส่วนคันนี้ก็ เก็บให้หมดแล้วครับรั่วซึมไม่มีแล้ว แต่คอนโทรลก็ แห้งดีครับ เครื่องคันนี้ครับก็ เรียบๆเหมือนกันครับไม่มีรั่วซึมเหมือนกัน แห้งกริบ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าจะมารีวิวระบบให้ดูครับ แต่ละคัน ว่า แต่ละคันจะจวดจ้านขนาดไหนครับ มานี้แล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ ลา เอฟ ซี ไปก่อน มารีวิวให้ดูกันคร่าวๆครับว่า เรามี Sumitomo สองคัน เอฟ ซี คนไหนสนใจก็จะเข้ามา ลองมาทดสอบขับกันก่อนกันได้ก่อนครับ ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบาย